พี่น้องชาวไทยครับ ก่อนหน้านี้ Woody ได้มีโอกาสได้เป็น1ใน 4 โค้ชให้กับธุรกิจในรายการออนไลน์ที่ Woody ทำร่วมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับซึ่งเป็นรายการเรียลิตี้แข่งขันธุรกิจรูปแบบใหม่ที่ให้โค้ชแข่งกันพาทีมตัวเองเนี่ยไปชิงที่ 1 ในรายการให้ได้ เราอยากจะทำให้ความรู้เรื่องธุรกิจเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายสำหรับทุกคน วันนี้ Woody ก็เลยได้เชิญโค้ชอีก 3 ท่านมาร่วมพูดคุยด้วย ขอต้อนรับโค้ชก้องโค้ชเชียร์และโค้ชกุ๊บกิ๊บครับ สวัสดีครับ
มันดูเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
เปิดรายการด้วยกันสวัสดีค่ะพี่ก้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่แน่ใจนะครับนี่อยากให้ผมมารายการจริงๆครับเนี่ยทำไมผมถูกแบ่งแยกมาตรงนี้แหละครับ
ที่จริงพี่ก้องจะต้องไปนั่งตรงนู้นเลยนะคะ
วันนี้เราจะเว้นระยะห่างนิดนึงนะครับเป็นทางสามแพร่งไม่ใช่สิเป็นสามอะไรเรียกว่าอะไรสามอะไร
ใช่ สามเหลี่ยมอย่างนี้เหรอคะ
สามเหลี่ยมมันเป็นสามเหลี่ยม
สามมุมสามมุม
จริงๆถ้าอยากจะคุยแค่3คนก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับ
นะครับ
จริงๆก็คือรู้พอรู้ว่าในรายการของเราอ่ะใครจะโดนเล่นงานเยอะที่สุดก็เราเอาไป่ไว้ข้างหลัง
ใช
ถามความรู้สึกก่อนตอนที่ติดต่อไปให้เป็นโค้ชใช่ไหมทั้งสามคนไม่เคยเป็นโค้ชมาก่อนในชีวิตอาจจะเป็นโค้ชกีฬา
อ๋อเป็นนักกีฬาค่ะ
ไม่เคยเป็นโค้ช
เคยเป็นโค้ชในละครมาบ้างเป็นโค้ชในการพูดแต่ไม่เคยเป็นโค้ชในชีวิตจริง
ครับ เรื่องธุรกิจโดยเฉพาะไม่เคยเลย
เรื่องธุรกิจไม่เคยค่ะ
ตอนที่ติดต่อไปรู้สึกยังไงอ่ะ
กิ๊บบอก
กิ๊บก่อน
เอาเลย
กิ๊บแบบตอนแรกกิ๊บแบบปฏิเสธก่อนเลยอะแวบแรกกิ๊บแบบรู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำไม่ได้เพราะว่าแบบไม่เคยทำมาก่อนแต่พอเรานั่งคิดทบทวนตัวเองดีๆโอ้เรารู้สึกว่าเรามีหลายอย่างที่ประสบการณ์ในชีวิตที่เราอยากจะแชร์แล้วเราคิดว่ามันสำคัญสำหรับธุรกิจตอนนี้มากๆเราก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะมีส่วนนี้ที่ไปช่วยเติมเต็มในรายการได้ก็เลยตัดสินใจ
ซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่มาเป็นครอบครัวของเราคุณเชียร์ล่ะครับตอน
หวังว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ที่ติดต่อไป ให้เป็นโค้ชเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไง
ตื่นเต้นมากพี่วูดดี้เพราะว่าเราจะได้มายืนอยู่ในฐานะโค้ชเนี่ยและแถมคือแต่ละทีมแต่ละท่านแล้วก็โค้ชแต่ละท่านคือทุกคนเนี่ยมือฉมังมีฝีมือมีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ที่สำคัญคือเชียร์มีความรู้สึกว่าเชียร์อยากมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราได้มารู้จักธุรกิจ สตาร์ทอัพเมืองไทย SME เมืองไทยหรือว่าในหลายๆธุรกิจที่เรามีความรู้สึกเห็นแล้วเฮ้ยบ้านเรามีธุรกิจที่น่าสนใจแบบนี้ด้วยหรอ
แล้วคุณก้องล่ะครับความรู้สึกตอนที่ติดต่อให้เป็นโค้ช
ตอนแรกก็รู้สึกเหมือนน้องกุ๊บกิ๊บอะครับก็ไม่ได้อยากมาที่ไม่ได้อยากมาเนี่ยเพราะว่าก็ถามนะว่ามีใครมาบ้างมี
คือ
Woody มีกุ๊บกิ๊บมีเชียร์
ค่ะไม่อยากมาเจอ
ครับ
ไม่อยากไปแกล้งเด็กอะ ไม่อยากไปยังไงก็ชนะรู้สึกว่าไม่อยากไปแกล้งเขาอะ
เป็นคอนเซ็ปต์
ดีแล้วนะที่รายการยูตัดแกล้งเขาตลอดไอเห็นด้วยแล้วนะเดี๋ยวทุกคนไปดูย้อนหลังได้เลย
เนี่ยประสบการณ์มากมายอย่างนี้เราเห็นในรายการเลยว่าเขามีคอมเมนต์ว่าเนี่ยวันเนี้ยเขารู้สึกขวางหูขวางตาเราก็หุ้ยเอาแล้วเจ้าพ่อฟาดเรื่องธุรกิจแล้วไม่ชอบรองเท้าคนมา
ครับ
present เนี่ยอะไรคะ คือดิฉันไม่เข้าใจเขาในจุดนี้จริงๆ
ไม่รู้เป็นไรวันนี้
เป็นอะไรคะ
อะไรมันขวางหูขวางตาไปหมดเลย
อะไรขวางหูขวางตา
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ชอบเลย ไม่ชอบอย่างเดียวคือรองเท้าเขา แต่อันอื่นโอเคหมดทุกอย่าง จริงก็จริงๆแล้วเมื่อกี้พูดเล่นแต่จริงๆผมรู้สึกว่ารายการธุรกิจผมว่าในอนาคตทุกคนควรจะเป็นนักธุรกิจที่สามารถที่จะให้นักธุรกิจคนรุ่นใหม่เนี่ยออกมาฉายแววที่นอกจากรายการของผมนะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาที่กุ๊บกิ๊บก่อนดีกว่ารอบออดิชั่นแต่ละทีมเนี่ยเขาจะต้องแย่งชิงลูกทีมกันนะครับตอนนั้นใช้เทคนิคอะไรครับถ้าเกิดเราได้ดูย้อนหลังไปเราจะเห็นว่าแค่วันแรกนี่คือทุกคนมาอยู่กับกิ๊บ
คืออย่างทีมกิ๊บอะเขาเขียนมาละหมายถึงว่าเราเขียนกันมา2คนกับโค้ชพี่ก๊อฟอะเราเลือกกันมาก่อนว่าเราสนใจอันไหนที่แบบ คือเราจะพยายามเลือกอันที่เราคิดว่าเราจะช่วยเหลือเขาได้มากที่สุดที่เราค่อนข้างที่จะพอจะมองออกว่าเราถนัดไม่ถนัด
อ๋อเป็นทางของคุณด้วย
ใช่ใช่ก็เลยค่อนข้างเลือกมาแล้วแล้วพอเราเห็นอันไหนที่เราอยากได้เราก็จะไฟเต็มที่ แล้วพอเอิญคิดว่ามันอาจจะเป็นเคมีที่คลิกกันในเรื่องการโปรโมทในเรื่องการทำออนไลน์ทีมเราจะค่อนข้างที่จะแบบว่าวูวาบนิดนึงแบบว่าอู้ดูแบบเด่นชัดอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าก็เลยมันเป็นจุดที่มาว่าทำไมกิ๊บทีมกิ๊บถึงได้ก่อน
ตัดมาที่คุณเชียร์ตรงข้ามกับคุณกุ๊กกิ๊บนิดหนึ่งก็คือ อาจจะแห้งๆหน่อยก็คือยังไม่มีลูกทีมเข้ามาเลย
ไม่หน่อยอะค่ะไม่มีเลยค่ะ
รู้สึกว่าก้าวเท้าขาผิดออกจากบ้านไหมครับหรือ
ใช่ค่ะดิฉันรู้สึกว่าดิฉันต้องกลับไปดูว่าดิฉันก้าวขาไหนออกจากบ้านจริงๆเพราะว่าคือในช่วงแรกๆเนี่ยมีธุรกิจบางธุรกิจที่เราอยากได้แต่พิชยังไงก็ไม่มา ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบใส่แพมเพิร์สตลอดเวลาค่ะดิฉันคือลูกค้า real user ของคุณ
ใช่ป่ะเพราะเราเป็นผู้มีปัญหา
ใช่เราเป็นคนที่มีปัญหาและเข้าใจปัญหานี้อย่างแท้จริงฉะนั้นแล้วการสื่อสาร
เชียร์คุณเป็นคนแบบ
pain point
จะละปัสสาวะไม่ control ไม่ได้หรอ
ปัสสาวะเล็ดค่ะ ยังไม่ขนาดนั้นยังไม่ขนาดนั้น
ผมเป็นฤทธิ์สีดวงทวาร
จริงได้นะแก้ได้นะ
choose เลยค่ะคุณโทมัสคุณการค่ะ
โทมัส
โทมัสการ
โทมัส
So we choose Woody.
ทำไมเขาไม่มี
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เรื่องของพรหมลิขิตก็บอกอะไรเราบางอย่างกลับกลายเป็นว่าบางธุรกิจที่เราอาจจะไม่ได้มีการ list เลือกในใจไว้ก่อนพอมาอยู่ตรงหน้าแล้วกลับกลายเป็นว่าเขาก็เลือกดิฉัน ซึ่งเขาเลือกถูกด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาไม่เลือกคุณก้องแต่เลือกดิฉันอันนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของเขามาก
ๆต้องดู
ฟังแล้วรู้สึกไงครับคุณก้องครับฟังแล้วรู้สึกไง
แหมตอนแรกก็มาด้วยความมั่นใจนะไอ้ความรู้สึกที่ว่าการถูกปฏิเสธมันร้าวรานเพียงใด
เข้าใจหรือยังล่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคุณก้องโดนปฏิเสธ ซะส่วนมาก ใช่ไหมครับถูกไหมใช้คำนี้ได้ไหม
เชื่อเลยเนาะ
ส่วนมากใช่ไหม
ช่วงหลัง
ๆ
เหมือนกลับจะได้แต่ปรากฏว่าทีมเขาไม่เลือกคุณก้อง
ต้องบอกให้รู้ที่มันรู้สึกว่าความสนุกของรายการนี้ก็คือว่าเขาเลือกผมมาตั้งแต่เขาทำแบบสอบถามนะครับแต่เขาเปลี่ยนใจ ที่มาเจอตัวจริง
ค่ะคือตอนแรกแบบสอบถามอาจจะรู้สึกว่าคุณก้องเนี่ยน่าเชื่อถือที่สุดแต่พอมาเจอตัวจริงปุ๊บทีมอื่นดีกว่า
แต่จริงๆดิฉันว่าคุณนะคะเป็นคนที่ทุ่มเทมากที่สุดในรายการคุณแบบโอ้โหอาหารหมาคุณก็กินนะอาหารหมาคุณก็กินนะอาหารหมาคุณก็กินนะ
เดี๋ยวชิมชิ้นเล็กๆดูก่อนนะครับ มันจะ มีความพิเศษนิดนึง
เฮ้ย
เพราะว่าน้องหมาเองเนี่ยเขาจะ รับรู้ความอร่อยผ่านกลิ่นเป็นหลัก
คือบอกตรงๆนะว่ามันเต็มปากเต็มคำมากรสชาติมันแบบก็เหมาะให้หมากินเนาะ
แหม
อาหารหมาก็ไม่ใช่แค่กินอาหารหมานะตั้งใจฟังเจ้าของอาหารหมาด้วย
เออ
มากดู
ตั้งใจฟัง
ก็เขาดูเป็นเด็กที่มีวิชาการไงแล้วอยากได้เรียนรู้จากเขา
สิ นี่ไง นี่ไง แล้วสายตามันวาวด้วยนะมันวาวอ่ะมันแบบ
ดิฉัน ใช่กินแล้วแบบมันสุกสกาวอย่างเงี้ย
เออ
เจ็บมากเลยตอนนี้กัดอะไรกันขนาดนี้เลือดไหลซิบๆเลยเนี่ยในสคริปต์เขาไม่มีนะให้ทวนแบบว่าให้กัดวูดดี้ไม่มีเนาะ
เดี๋ยวมาไม่คุ้มเวลา
ใช่เดี๋ยวไม่พอใช่
สัปดาห์หน้าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วรอบ final รอบตัดสินนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะส่งทีมตัวเอง
อ่า
เข้าไปลุ้นกันว่ากรรมการใหญ่เนี่ยจะเลือก
ค่ะ
ทีมของใครจะเป็นของวูดดี้ของกุ๊บกิ๊บของเชียร์และของคุณก้องของคุณก้องส่งใครไปครับตัวแทนของคุณคือ
ของผมนะครับก็คือแพลตฟอร์มนะฮะที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปตลอดกาลนะฮะ Daywork ครับเป็นธุรกิจที่จะเปลี่ยนมุมมองความคิดของเด็กไทยและอนาคตของประเทศเราไปอีกไกลเลยครับ
ใหญ่มาก ของเชียร์นะครับ
ของเชียร์ค่ะ
ส่งใครเข้ารอบสุดท้ายครับ
ส่งธุรกิจเวนเดย์ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นธุรกิจผ้าอนามัยออร์แกนิกที่ย่อยสลายได้และต้องบอกว่าแบรนด์เนี้ยเขาจะเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกที่จะไปเติบโตในตลาดต่างประเทศด้วยนะคะแต่สำหรับสโลแกนทีมเชียร์ตำแหน่งเนี้ยอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป
ครับ โอ้โห
ธุรกิจทีมเชียร์มันคือตำนานค่ะจะบอกอย่างนี้ได้เลย
ครับ
ของคุณส่งใครไป
บอกเลยค่ะว่าธุรกิจที่กิฟส่งไปนะคะปากามาไทยแลนด์ค่ะผ้าขาวม้าที่ทุกคนมองข้ามนะคะบอกเลยว่านี่แหละค่ะจะเป็นธุรกิจนะคะที่เติบโตแล้วก็สร้างรายได้นะคะเป็นกอบเป็นกำให้กับประเทศของเราบอกเลยว่าจับตาไว้ให้ดีนะคะสุดยอดจริงๆ
ครับ
ผ่านไปแล้ว3คน
นี่
ของ WOODY ส่งใครครับ
ตาเราบ้างตาเราบ้าง
ของคุณล่ะคะของคุณล่ะคะ
เมื่อผ้าอนามัยมาเจอกับเกงเกงในเมื่อผสมกันจะเป็นปรากฏการณ์ที่โลกจะไม่มีวันลืม โลกจะร้องว้าวกับนวัตกรรมนี้ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือกางเกงในยี่ห้อพินพีนั่นเองจะบอกว่าทั้งโค้ชโคโค้ชและธุรกิจทุกคนนะครับเต็มที่มากๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่เราจะได้มารวมตัวกันแบบนี้ติดตามหน้าเราทั้ง4คนนะครับ
ติดตามด้วย
Woody กุ๊บกิ๊บเชียร์และคุณก้องได้นะครับที่เพจของ Woody ไม่ว่าจะเป็น Facebook Woody และ YouTube Woody ฝากด้วยนะครับทุกคนวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3คนที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคร
ขอบคุณครัับขอบคุณ
บ